ถ้าคุณรู้สิ่งนี้ชีวิตคุณจะมีความสุขและคุณจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับ บางครั้งเราต้องทำความเข้าใจครูทองว่าคนเนี้ยเป็นพลังงานแบบนี้ อ่า
อืม
เขาเลือกแบบนี้ชีวิตเขา
บางทีเราไปคาดหวัง บางทีเราอยากจะแนะนำสิ่งที่เราเห็นว่าดีเห็นว่าสิ่งเนี้ยมันมีประโยชน์
อืม อืม อ่า
แต่พอเราไปแนะนำแล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ชอบ เขาก็ไม่ได้เห็นด้วย บางทีก็แอบมานั่งนอย แอบมาเสียใจ ก็กลายเป็นทุกข์ไปอีก
ใช่ อย่างผมเนี่ย ผมมีธุรกิจเยอะแยะมากมาย ผม คนในครอบครัวอยากให้คนนั้นทำอย่างนี้ พี่ชายทำอย่างนั้น อ่าคนอานินทำอาชีพนี้
ค่ะ
ผมบอกได้เลยคำเดียวเลยว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา
อืม
ใช่ไหมอ่า
บางทีความชอบส่วนตัวไม่เหมือนกัน
ใช่ครูทอง
เขาก็จะมีครอบครัว ครอบครัวเขามุ่งเน้นไปอีก อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ความถนัดก็ไม่เหมือนกันแต่บางทีความหวังดีอะ
ถูกต้องครูทอง
มันก็ทำให้เราทำไม เป็นทุกข์ <chuckles> ไม่มีความสุข
ใช่ บางคนครูทองเห็นโอกาสเยอะแยะมากมายไปแนะนำญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
อืม
โดนตอกกลับมาอีก
อืม
กูเห็นแล้วคนนั้นทำมาเจ๊ง คนนี้ทำมาเจ๊ง
อืม
คุณไม่ต้องไปแนะนำใครหรอกครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอืม
คุณเอาตัวคุณให้รอดเพราะว่าเขาไม่ได้คิดเหมือนเราอยู่แล้ว
แล้วถ้า
เออ
เราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขต้องทำไง?
ทำความเข้าใจเรื่องนี้ไง พลังงานแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
พลังงานแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วเขาเลือกแบบนั้นด้วย
เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่า อ๋อ คนเนี้ยเขาเป็นคน พอเรามาศึกษาในเรื่องของพลังงาน ก็เลยทำให้รู้ว่าใครที่มาอยู่ใกล้เรา ใครที่อยู่กับเราคนคนเนี้ยมีพลังงานชนิดนี้เขาก็จะต้องเป็นแบบนี้
อืม อืม อย่างยกตัวอย่างเช่น เราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งครูทอง
ค่ะ
ใส่น้ำมาน้อยมาก ใส่ใส่ของมาน้อยมากอ่ะ
อืม
อ่า แล้วขายแพง
อืม
แล้วเราก็มองหน้ากัน แล้วผมก็อธิบายครูทองว่าตัวเอง ตัวเองไม่ต้องไปซีเรียส ตัวเองไม่ต้องไปวีนแตกหรือตัวเองจะต้องไป
<chuckles> ไปบ่น
ทุกข์ไปบ่น เพราะต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา
อืม
ถ้าเราขายเราต้องขายให้เกินความคาดหมายลูกค้า
แบบนี้
เออแบบนี้อ่า
อ่าแบบ แบบที่เราทำโต๊ะจีนเรา
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันเนี้ยเขาเป็นแบบนี้เขาเลือกแบบนี้
อืม เราก็ไม่ต้องไปแนะนำเขา <chuckles>
เราไปแนะนำไม่ได้เพราะเดี๋ยวโดนด่า
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
ใช่
<chuckles> แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อ
ใช่ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อน
มันก็เลยทำให้เรารู้ว่า มันก็มีคนที่ประสบ ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายแต่ขณะเดียวกันก็มีคนที่ล้มเหลว
อืม อืม อืม
ให้เห็นเยอะแยะมากมายเช่นกัน
เหมือนที่บอกว่าเราไปแนะนำใครในเมื่อที่เขาไม่ต้องการ เขาเรียกว่าเสือก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เหมือนกันเลยวันเนี้ย พี่น้องญาติพี่น้องเราคนในครอบครัวเราคนที่เรารู้จักเพื่อนเราครูทอง
ค่ะ
วันนี้ถ้าเขาไม่ขอคำแนะนำอ่ะ
ไม่ต้องไปบอก
ไม่ต้องไปบอกหรอกเพราะเดี๋ยวจะโดนด่ากลับมา
บอกแล้วก็จะไม่เชื่อ ว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขก็แนะนำตัวเอง
ใช่ อ่า
ชอบอะไรให้ทำแบบนั้น
ทำความเข้าใจกับตัว
อ่า แล้วก็ทำความเข้าใจกับคนอื่นด้วย
ตัวเองแล้วก็ทำความเข้าใจว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้ อ่าเขานิสัยแบบนี้นะ อ่า
ค่ะ